โอ้โหยอดไปอีกไกล มันสุดเสือกก่อนจะสุดหรอ
เนี่ย
เสือกเสือกมันเสือกสิบเมตร สมมติสุดเสือกกูแล้วโยนหอด ออกฟังหนี ไว้ถุงระว่างก่อนก็ได้
โอ้โหแจ๋ว
ป่ามันต้องดูนี่ละ
เอา
โอ้ยงาไว้โอ้ยนั่นได้ปลาว่ะเตา
โอ้โหถึงแล้ว ถึงอยู่
ปลาปลา
โอ้ยงาใหม่ ถึงงาใหม่
นี่โอ้ตัวบ่บ่บ่ใหญ่แบบนี้ รอบบ่ใหญ่แบบนี้ครับรอบนี้ พอดีปิ้ง
เอาเอาตาม
ปากเท่าไหร่แหแบบนี้
ฮะ
แล้วปากเท่าไหร่
ห้าร้อยยี่สิบเก้า ห้าร้อยยี่สิบเก้า
สั่งสั่งในลาซาด้า
ทางในราชดา
อืม
เนี่ยฝรั่ง เนี่ยฝรั่งจานบินคนหา จานบิน จานบินตรงนั้นเพราะว่าเป็นจาน
ระวังรถได้เจอดิ
อะไรลองลองให้เปลี่ยน
เอาเดี๋ยว
เปลี่ยนยังไง
แหอันแรกอันแรกโดนปลาใหญ่ไม่ได้ขาด
เรียนเบิ้ง นี่ จับ
จับแบบนั้นนะ
จับสิ
อืม
โยนให้เบิ้ง
เอา เออ
เออแต่ว่าไม่ได้ได้แค่เจ็บไป กว่าบาทนะ ขึ้นมาตอนเช้าที่ปลา
โอ
โอ
มันลอย
้ย้เสาเสารอบดิเสา
ย ติดเหอะโอ
อีเอออีกกะ
้
อุ้ย
โอ้เศร้า
โอ้ยมันติดไม้นี่
เออติดไม้เออ
เฮ้ยต้องเป่าขึ้นต้องเป่าขึ้น
ติดไม้ติดไม้
บอกให้ลองนี่ทำไมติดไม้ได้หลายตัวนะ
เออ
เออ
ไม่ติดไม้ได้หลายตัวอยู่
อุ้ยเสาปาดหมด
รอ แต่แซงงามเลย
ไม้มันไปคานก็ออกกันเนี่ย
เดี๋ยวนะ
อืมอืม
จ๋าบอกให้ดูเวียงดูที่
เพราะว่าทำไม
โอ
ตกมาตั้งสามตัว
้
เพราะว่าทำไมมันมันมันขึ้นแต่ฝั่งนี้
ปาดเสา
เออ
อ่า
อืม
เปิดเอา เอารอบนี้
ตัวใหญ่กว่ากี้นี้อีกนะ
เออ ใส่ ตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้เพราะว่าทำไมผมบอกว่าเอ๊ะทำไมมันขึ้น
เอง
ดู
แต่ฝั่งนี้
เขาเหวี่ยงปุ๊บเลย
อ๋อ อ่ะแถวนี้เขาให้หวานอยู่ปะ อ่ะ ให้ให้หวานอยู่เนาะ
ฮะ
แถวนี้เขาให้หวานอยู่เนาะ
เนี่ย
ไอ้มันเป็นฟ้อง
โอ้ยในท้อง
ธรรมชาติ
อืม
อย่าไปหวานในบ่อก็แล้วกัน
ว่าแต่ว่าแต่อย่าไปบ้านมันนะว่าได้
อย่าหวานในเงี้ยไปจะมาจับเข้าคุกเลย
<laughs>
แต่แล้วพ่อข้าเจ้าเลยครับ
โอ้ก็หวานไปเถอะ
อืม
ใช้หัว
ก่อนก่อนจะมานี่เขาว่าเอามาให้ด้วยเด้อว่าสักสองสามโลว่ะ
เอา
<laughs>
เอาเบิ่งปอดมาเจ้า
อ่า ตาย
ตัวละเครื่องก็
เออ
ว่าละ
ห้าขีด
ถ้าปุ๊บปุ๊บ
ลมลมมันแรงด้วย
ลมแรง
โอ้ยวานไปถึงมองครับว่า บอกกัน
ทีแรก ทีแรกไปวางเคาะคอนคลองน้อยมันน้ำมันเน่า
โอ้ เดี๋ยว
โอ้ยดู การหางแดงหางแดง โอ้ระวังรถ
อ๋อตัวนี้เนี่ย ตัวใหญ่เลยใหญ่กว่าฝ่ามืออีก
เลย อืม โอ้
โอ้ยเกาะ
ยอดยอด
ไอ้ริมริมเนี่ยมันจะอยู่ริมริมเนี่ย
เออ
ครับ
นี่กูล่ะ
เอาวานมังเกาอีก
ใหญ่กว่าฝ่ามืออีก
นะ
วันนี้น้ำดีวันนี้น้ำวันนี้น้ำดีชอบดี
อืม
ถ้าน้ำเน่าปลาไม่ค่อยอยู่
เออวันนี้น้ำดี
คลองนู้นคลองเล็กๆมันคลองนู้น
ของนู้นน้ำเน่าตอน ตอนนู้น ก็เลย ไม่มีปลาเลย ปลาเลย หาเขาลองกิน พาลงไปถึงเนี่ย สามตัวเลยว่าโดดนี่
ตัวเต้น
โอเค อ่าโอเค